ฮัลโหล มีใครชอบกินกล้วยกันบ้างไหมจ๊ะ แล้วชอบกินกล้วยอะไรกันคะ ระหว่างกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยตาก แล้วกินแต่ละครั้งอ่ะ กินทีละกี่ลูกอ่ะกด pause ไว้ก่อน คอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ฟัง เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะจ๊ะว่ากล้วยที่เพื่อนๆชอบกินเนี่ย มีแคลอรี่เท่าไหร่ และมีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ กล้วยหอม 100 กรัม ให้พลังงาน 89 แคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต 22.8 กรัม มีน้ำตาล 12.5 กรัม โดยน้ำตาล 12.5 กรัมเนี่ยแบ่งเป็นกลูโคสและฟรุกโตส มีกลูโคส 4.2 กรัม และมีฟรุกโตส 8.3 กรัม ต่อมาเราไปดูที่กล้วยน้ำว้ากันค่ะ กล้วยน้ำว้า 100 กรัม จะให้พลังงาน 123 แคลอรี่ และมีคาร์โบไฮเดรต 31.1 กรัม มีน้ำตาลทั้งหมด 16.2 กรัม โดยแบ่งเป็นน้ำตาลกลูโคส 4.6 กรัม และฟรุกโตส 9.3 กรัม แม่ก่อนจะไปฟังข้อมูลน้ำตาลและคาร์บของกล้วยตากนะ ออสการ์อิบอัพสักนิดหนึ่งนะคะว่ากล้วยเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของมีโพแทสเซียมเยอะงั้นคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับไตนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินกล้วยนะคะ เราไปต่อกันที่กล้วยตากกันเลยค่ะแม่ใครชอบกินกล้วยตากแล้วเม้นไว้หรือเปล่าคะว่าครั้งนึงเนี่ยกินกี่ลูกหรือว่าแบบไม่ได้นับเลย <laughs> เพราะมันกินเพลินนะคะกล้วยตากนะหวานๆหอมๆอร่อยเพลินๆจริงๆเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาก็กินกล้วยตากกันเป็นยานะคุณผู้ชมมันมีฤทธิ์ทางยาเหมือนกันแต่ว่ากินกันเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่เหมือนสมัยนี้นะคะเปิดแพ็คมาถ้ามี10ชิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะหมด10ชิ้นได้เลยนะมันกินเพลินจริงไหมเห็นด้วยไหม <laughs> ใครเคยเป็นบ้างคะเปิดแพ็คกล้วยตากมาแล้วแบบโอ้โหว่าจะกินแค่ชิ้น2ชิ้นนี้ไปเรื่อยเลยเถิดนะคะมาอีกทีหมดแล้ว กล้วยตาก100กรัมนะให้พลังงาน320แคลอรี่มีคาร์โบไฮเดรตสูงถึง72กรัม และมีน้ำตาลมากถึง52กรัมโดยแบ่งออกเป็นกลูโคส 15.8 กรัมและฟรุกโตส 35.9 กรัม โอ้ my gosh เยอะมากคุณผู้ชมบวกลบคูณหารกันเอาเองนะว่าในหนึ่งวันเนี่ยคุณผู้ชมทานกล้วยชนิดไหนแล้วกินครั้งละกี่ผลนะคะเนี่ยลองบวกลบคูณหารดูจำนวนคาร์โบไฮเดรตจำนวนน้ำตาลดูนะคะกล้วยตากเนี่ยไม่ใช่ทานไม่ได้นะทานได้ถ้าคุณผู้ชมทานสักครึ่งหนึ่งนะครึ่งชิ้นพอนะหรือว่าถ้าจะกินผลหนึ่งชิ้นหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมลองบวกลบคูณหาร คาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลดูนะออสการ์ว่ามันสูงเกินไปสำหรับคนที่กำลังเปลี่ยนหุ่นนะคะแล้วความที่มันหวานปุ๊กปี๊กเนี่ยนะพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกหิวง่ายหิวบ่อยได้ถ้าใครที่ชื่นชอบการทานผลไม้นะก็แนะนำว่าให้ทานหลังมื้ออาหารนะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่จะต้องไปออกกำลังกายหรือว่าใช้แรงเยอะๆนะคะแล้วรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วฉันอยากจะกินกล้วยหอมสักลูกนึงอะไรอย่างนี้ก็กินได้นะแต่แนะนำว่าให้กินคู่กับแฟตนะคะคุณอาจจะกินกล้วยหอมคู่กับถั่วอัลมอนด์ก็ได้หรือว่าจะเป็น peanut butter ก็ได้นะเพราะว่า ไขมันที่อยู่ใน peanut butter หรือถั่วต่างๆนะคะ จะช่วยชะลอการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะ ใครที่อยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย IF ก็อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life GO LEAN นะคะ ส่วนใครที่อยากมาเป็นลูกเทรนออสการ์ก็ say hello มาได้เลยนะคะ ที่บ้านสีเขียวค่ะ @lifegolean ค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ